ว้าว มีโล่ไม่ใช่โล่เนาะงงแป๊บ โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการดีโฟเซนนะผมสวัสดีผู้ชมมาเล่นไมค์ครับในไมค์ครับเอาชีวิตรอดซีซั่นที่2ใน episode ที่4นะครับผม ซึ่งนะวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะก็คือ ผมว่าจะมาหาแร่เพิ่มมาเพราะว่าเนี่ย แร่เหล็กเรามีแค่ชุดเดียวเองนะมันไม่พอสำหรับการเอาชีวิตรอดนะเพราะฉะนั้น เรามีเหมืองใช่ไหมเราจะลง เหมืองกันนะแต่ว่าที่นี่จะไม่ใช่แบบขุดทะลุทะลวงนะผม นะเราจะลงเหมืองตามธรรมชาตินะมันจะได้แร่เหล็กเยอะกว่านะครับผม โอเคเราหาที่ลงก่อนนะครับ โอเคฮะตรงนี้นะโอเคตรงไหนที่ยังไม่สำรวจมั่งฮะ ตรงนี้ฮะโอเคมา ลุยกันว้าว มีโล่ไม่ใช่โล่เนาะงงแป๊บโหดอกธนูอีกแล้ว ที่ skeleton นี่ drop ธนูทุกตัวเลยฮะไม่รู้เป็นไร ดีไปนะฮะ ขุดแร่ถ่านนะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่เสียงชัดที่สุดนะเพราะว่าผมได้ไมค์มาใหม่นะครับผม อย่างเทพอ่ะ โอเคขุดถ่าน นี้เราก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เราสำรวจแล้วนะฮะนิดหน่อยนิดหน่อย ไอ ไม่นิดอะเยอะเลยนะครับผมโอเค ผมลงมาหาแร่ชั่วคราวนะแต่ว่าผมไม่ได้สำรวจทุกที่หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมหาไปตรงไหนที่เรายังไม่ได้สำรวจตรงนี้มัน ขอตังครับทางการนั่นเองนะฮะ เราจะไปทางไหนดีฮะ ทางไหนที่เรายังไม่ได้ไปมั่ง ของำข้าวไปนึง ตรงไหนที่เรายังไม่ได้ไปคือตรงนี้นะครับแล้วก็ อู้เหล็ก ครับ โอเคนะฮะ วัดกระโดดข้ามมาก่อน ปรับไฟ ปรับไฟ อู้มี เสียงซอมบี้นะครับด้วยนะครับผม โอเคขุดฐานไปเรื่อยๆฮะ ไม่ว่า part นี้อาจจะเจอเพชรเพิ่มก็ได้นะใช่ คือตอนนี้ผมมีเพชรอยู่10เพชรใช่ไหมผมมาทำ shovel 1เม็ดก็เหลืออยู่9เม็ดนะเพราะ shovel ผมจะเอาไว้ถางพื้นนะเพราะว่าพื้นที่แถวนั้นอ่ะผมถางเยอะนะฮะขี้เกียจครับที่คุณหินเยอะนะ ใช้ทุกเพชรเลยทั้งเร็วทั้งทนนะโอเค ครับ กลับไปยังจุดเกิดเหตุนะครับผม ตรงนี้มีโอ้ โอเคฮะ กดย่องเพื่อเป็นการใช้โล่ไว้ นะฮะ โอ้ แม่เจ้า ปุ๊บลงมา โอ้ เนี่ยอยากให้ทอดมันปักได้อะนะฮะแต่ว่า มันเป็นบั๊กหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้นะมันปักไม่ได้เมื่อก่อนมันปักได้นะฮะ พอปักปุ๊บน้ำจะหายนะแต่ว่าช่วงวันนี้มันปักไม่ได้นะฮะ โอเคไม่รู้เป็นหอกหักอะไรนะครับผม โอเค ผมจะเปิดตัวเลยกันนะฮะวันเสาร์นี้นะจะมีซีรีส์เข้ามาใหม่นะก็คือ สกายบ็อกนั่นเองนะครับ เพราะผมจะลงวันอาทิตย์ไงนะฮะก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์นะผมจะลงเป็นสกายบ็อกแล้วก็ จันทร์ถึงพฤหัสผมจะลงเป็น เอาชีวิตรอดนะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปสำรวจตรงนี้ก่อน หวังว่าจะไม่มีน้องเขียวนะฮะ น้องเขียวผู้น่ารักซึ่งไม่น่ารักเลยนะฮะ โอเคนะครับโอเคประมาณนี้เรามาขุดเหล็กต่อนะ อู้เหล็ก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  เยอะนะผมว่า ได้เพิ่มมาเยอะเลยแหละ ขุดแร่เหล็กเยอะๆก่อนนะผมช่วงแรกๆมันอาจจะใช้แร่เหล็ก ผมมีความคิดนะคือผมจะทำช่วงฟาร์มเหล็กชั่วคราวกันก่อนครับผม นะฮะ แต่ว่าเราอย่าเพิ่งทำดีกว่านะฮะ ถ้าทำตอนนี้คือมันจะไวเกินไปนะครับ ใช่ไหม เรา ไป ตอนนี้เราต้อง ลงไปอีกคืออู้เหล็ก แต่ก่อนมาขุดตรงนี้ขอกลับไปขุดเหล็กแป๊บหนึ่ง เหล็ก โอเคฮะหมาเห่าอะไรวะเนี่ย โอ้เหล็ก เหล็ก โอเคครับ ตรงนู้นแดงๆน่าจะเป็น spider นะฮะ ดูจากสีตาของมันนะฮะ ในบรรดาม็อบนะ ตัวที่ดูง่ายที่สุดตอนกลางคืนคือจะเป็น spider นะเพราะมันจะมี ลูกกระตาแดงๆนะตรงนี้ตันโอเค ขุดถ่าน นะฮะ เสียงซอมบี้ทะเลทรายด้วย โอเคตายไป โอ้โห ลึกอยู่นะเนี่ยลึกอยู่นะเนี่ย นะฮะโอเคค่อยลงไป โอ้ย คิดไม่ได้คิดไม่ได้ มาโอเค ตรงนั้นมีสเกลหนึ่งตัว อ๋อซอมบี้ NPC นี่เอง แล้วเราก็เลย ตายไปไอ้เราก็เรียกซอมบี้ทะเลทรายที่ไม่ได้ซอมบี้ NPC นะฮะ ซอมบี้ NPC วิธีรักษาก็มีนะก็คือต้องใช้ ยาแล้วก็ยานี่แหละจะไม่ได้วิธี ลืมวิธีปรุงไปแล้วมันเปลี่ยนสูตรปรุงนะฮะ หนูก็เล่นลืมนะจ๊ะ โอเคฮะขุดถ่านก่อน โอเค โอเคฮะ นอกจากทำฟาร์มเข้าไปฮะตอนนี้เราก็เริ่มมีอาหารแล้วนะที่อาหารเราก็วิ่งจากหาได้ก็แหละเพราะว่าไปโด MC มานะฮะ แคลอรี่นะฮะ โอเคตรงนี้เอ้าได้โอ้เห็นไหม drop โคตรเยอะเลยนะสโนว์อู้49อันแล้วเหล็ก แต่ผมพกไม้มาเยอะจังวะ42อันพกมาเยอะจัง The fuck โอเคขุดเลย นี่ไงอีกตัวละ โอเคฮะ โอเคฮะ ทานต่อทาน โอเคฮะที่กูจะแตกเอ้า วัด โยนเฉยเลย โอเคขุดทัน ทานแล้วเอาไว้ไปอันนี้นะฮะ เราอาจจะได้ไปประกาศสักดาให้โลกรู้ว่าแถวนี้ขยายนะฮะ โด <coughs> ผมไม่รู้นะว่าจะสร้างฟาร์มอะไรต่อหรือยัง โอเคฮะ อู้แถวนี้มันจะมีอู้หนึ่งไงซอมบี้ หลบได้ มันจุก ทุกคนมันจุกผมมาก อุ้ย สลัมช้าง ตอนนี้เป็นสลัมช้างฮะโอ้ยโคตรดีเลยอะ โอเคเดี๋ยวเราเอามือตีเอาแล้วกันฮะ ตอนนี้พี่ทางรามช้างหรือเปล่าวะ ใช่ไหม สวัสดีตัวเล็ก ไม่รู้นะถ้าครั้งหน้าลงมาแล้วยังเจอสลามแสดงว่า ตรงนี้คือสลามช้างฮะ ถ้าเราลงครั้งหน้าคือ ตรงนี้อาจจะเป็นสลามช้างนะฮะเราก็โอ้โห แล้วมันอยู่ข้างบ้านเราข้างนี้เราด้วยเราจะทำยังไงวะเนี่ย คงต้องหาบ้านไกลๆจากจุดนี้แล้วนะฮะ เพราะว่าจุดนี้เราจะทำเป็น ฟาร์มสลาม นะฮะถ้ามันเป็นฟาร์มช้างนะคือจุดนี้ผมก็จะทำเป็นฟาร์มสลามนะครับผม โอเคฮะ โอเค <coughs> เนี่ยฟาร์มช้างจริงๆด้วย แล้วตรงนี้คือสโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ตรงนี้คือสลามช้างครับเพราะฉะนั้น เอาไว้เคลียร์เลย เดี๋ยวขอจดพิกัดไว้แป๊บนึงนะฮะว่าพิกัดมันตรงไหน โอเคจดพิกัดผมง่ายๆนะฮะแคปจอไว้ฮะ เรียบร้อยโอเค จดพิกัดไปแล้วเรียบร้อยเราก็ขุดฐานกันได้นะฮะ ตรงนี้เป็นสลามช้าง สุดยอดไปเลยเราจะได้มี sticky piston ใช้เยอะๆนะฮะ เป็นอะไรที่โอ้กระตุก เป็นอะไรที่ดีมากฮะเจอสลามช้าง เราก็จะ เก็บ ไว้นะครับเพราะว่าเราจะ ทำ ตรงนี้ให้เป็นอันนี้นะครับผม ให้ที่ที่นี้เป็นที่ที่สลามเกิด นั่นเองนะจ๊ะแล้วก็เราก็จะฟาร์ม slime ball ได้ แบบไม่ขาดสายนะครับผม โอเค หมดแต่พูดพร่ำทำเพลง เราอย่าพูดพร่ำทำเพลงมากค่ะเรา ขุดหา ใช้ขุดอีกปักไฟไปก่อนนะ อู้ไฟหมด ทำเพิ่มแป๊บ ชุบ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  ชุบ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  โอเคทำมาเยอะๆเลยฮอตนะฮะเรา เอา นะก็ทำมาเถอะเยอะๆเลย จะยากอะไร นะฮะ แม่ตรงนี้เป็นน้ำนะครับอุดน้ำแป๊บ อุดน้ำไม่ได้ ปึ๊บโอเคอุดแล้ว หลักไฟ คิดว่าเป็นเลวินอุ้ยลาพีส โอเค ตอนนี้อยู่ Y19 โอเค ก็ลงมาลึกพอสมควรนะ โอเคหวังว่าเราจะไม่หลงทางนะฮะ โอ้ โอ้ อือหือ ตอนนี้อยู่ Y16 โอ เคครับ ดาบจะพังแหล่ไม่พังแหล่นะเนี่ย เอือก อือหือ อือหือได้ธนูอีกแล้ว อะไรจะดีป่านนั้น โอเคครับ ขุด โอเคตรงนี้มีเหล็กอะโอเคเรามาเอาเหล็กก่อนอุ้ย ที่กูแตก โอเคครับ จากนั้นก็ตอบบล็อกไป เอาไอรอนตรงนี้ด้วย โอเคฮะ อุ้ยอุ้ยเสียว โอเค ผมว่านะ ขึ้นไปข้างบนดีกว่า โอ้โห เหมืองใหญ่อยู่นะเนี่ย โอเคไว้สำรวจแค่นี้เดียวพอแล้วกัน ขึ้นดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาลงเหมืองหลังไมเอาดีกว่านะครับ แต่ตอนนี้ขอหาทางขึ้นก่อนนะฮะ เดี๋ยวหลังไมผมมาสำรวจเอาแล้วกันนะครับผม โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ มับ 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 ขุดถ่าน ขุดถ่านเป็นเรื่องที่ดีมากนะได้รีวิวด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ เยอะไปไหนวะเนี่ย โอเคหมดละ หมดก็บ้าแล้วอยู่ตรงนี้อีก4ก้อน มับ มับโอ้โห นึกว่าจะหมด เยอะชิบห้อยเลย ไม่เอาไปโอเคฮะง่ำก่อน งาบโอเค ตรงนี้มีเหล็กขุดเหล็กขุดเหล็ก นะครับ อือฮึ แม่ เคมีฐานขุดฐาน ชุดฐานเอาเลเวล ฐานเป็นอะไรที่เยอะมากฮะ การลงเหมืองอย่างนี้ก็จะมี อันนี้ของเยอะแยะมากมายฮะ ซ่อมธนูแป๊บ เราได้ธนูมาอันหนึ่งนะฮะ น้อยเอชานเอง นะครับผม โอเคไม่รู้นะว่า part หน้าเราจะทำอะไรดีนะฮะ คิดไม่ออกเหมือนกัน เนี่ยฮะ โอเคปักไฟ ต่อทาง ตัวทางขึ้นเขาบอกขอบลาวาจะมี diamond ใช่ไหมแต่ว่า ตูจะไม่เสี่ยงนะ <laughs> ตูจะไม่ไปเสี่ยง โอเคครับเปิบ เปิบ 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 อือหือ รอเป็นจาพนมเลย โอเคครับขุดทาน ผ่านหน้าไปได้ไหม ว่า episode หน้าไปได้ไหม น่าสนใจ อือฮึ อือหือเลย กาเวลไปเลยที่น่ารำคาญมากนะฮะ โอเคตรงนี้มีถ่าน โอเคฮะขุดถ่าน ขุดถ่าน ขุดถ่านไปเรื่อยๆ ลงเหมืองนี่ผมพูดแต่คำเดียวคือขุดถ่าน <laughs> ก็มันมีแต่ถ่านนะ ไหนผมขุดอะไรเรา อิปะ เหล็ก เอามาจากไหนวะเนี่ย creeper แล้วแบบเมื่อกี้แน่เลย โอเคผ่านตัวนี้ อีกนิดหน่อยแล้วก็จะกลับแล้ว โอเค โอเค กรึบ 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 เยอะไปไหนวะเนี่ย สร้างที่ฐานมันก็เยอะไปนะจริงๆ แต่ก็ดีฮะเอามาใช้เป็น ไม่ขุดก็ไม่ได้อะ โอเคขุดขุดแล้วมัน ปักไฟ ทุบโอเคหมด ตรงนี้มันมีอะไรไหมเนี่ย มีแต่ redstone ฮะ ที่เราอย่าไปเสี่ยงเลย นะครับ ก็มีแหละมันมีเหล็กแต่ว่าเราอย่าไปเสี่ยงเลยฮะ ตายมาไม่คุ้มเอาตรง มับเข้าให้ ได้ยินเสียงสเกล โอเคครับเจอเหล็กขุดเหล็ก เนี่ยเจอ อะไรผมพูดถึงขุดเหล็กขุดถ่านไม่แต่ละเพชรวะเนาะ มันมีแต่ diamond ให้เลยนะ ขุดขุด ขุดไปเรื่อย โอเคครับ อู้ขุดถ่านเจอเหล็กด้วย เหล็กเหล็กขุดถ่านเจอเหล็กขุดเหล็กเจอทองขุดทองเจอเพชรขุดเพชรเจอลาวาตายเรียบร้อย แล้วจะพูดทำเตี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ โหเหล็กเยอะมากโอเคขุดถ่านก่อน เป็นอะไรที่ดีมั้งนะฮะ เสื้อถ่านเยอะไปนะบางทีอ่ะ ขุดเหล็กต่อ ตอนนี้เราได้เหล็กเพิ่มมาสักเท่าไหร่เอ่ย นะฮะตอนนี้เราได้เหล็กเพิ่มมา จะ2 ชุดแล้วนะฮะโอเค ตรงนี้อีกตรงนี้นิดนึง โอเค แต่ตรงนี้อีกหนึ่งก้อน <coughs> ไอ โอเค ปลักไฟอู้ถ่าน ขุดถ่าน โอเคนะเดี๋ยวคลิปนี้ผมว่าได้เวลาอันสมควรแล้วมั้งนะฮะ โอ้ยแหก โอเคนะคลิปนี้ก็คงได้เวลาอันสมควรนะฮะ ก็ผมขอกล่าวปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะชอบมากอย่าลืมกดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งหน้าของผมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย